ต่อไปนะคะก็จะเป็น อี พี สุดท้ายนะคะเป็นการอัปโหลดนะคะเว็บไซต์ขึ้น host นะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องทำนะคะก่อนเลยก็คือให้เปิดในส่วนของ XAMPP นะคะ กดที่ Apache กับ MySQL เป็น กด ให้เป็น Stop ทั้งสองนะคะจากนั้นกดไปที่ Admin ค่ะ เพื่อเปิดในส่วนของ พี เอช พี MyAdmin นะคะ จากนั้นกดเข้าไปที่คำ ที่โฟลเดอร์ของ หนูเองนะคะซึ่งในที่นี้ก็คือเว็บบอร์ดนั่นเองนะคะ เมื่อกดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้ทำการ Export นะคะโดยการกดที่คำว่า Export นะคะ จากนั้นตั้งชื่อค่ะ ครูจะตั้งว่าเว็บบอร์ดนะคะ web underscore board จากนั้นนะคะก็ ให้กดคำ ให้กดคำว่า export ด้านล่างนะคะ ก็จะได้ในส่วนของอไฟล์นะคะ กดไปที่ โฟลเดอร์นะคะ ก็จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมานะคะอันนี้ครูก็จะมีไฟล์นะคะแล้วด้วยเนาะอ่ะ เมื่อได้ในส่วนของไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะให้ Copy ไฟล์ตัวนี้นะคะ เอาไปวางใส่เอาไว้ในเว็บของตัวเองนะคะแบบนี้เนาะ ะใส่เอาไว้ในเว็บของตัวเองนะคะ จากนั้นนะคะ ให้ทำการนะคะ เข้า Google นะคะ แล้วก็ พิมพ์ชื่อนะคะ เข้า Google นะคะแล้วก็พิมพ์ว่าศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะคะ web host นะคะ เข้าไปที่พิมพ์คำว่าศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แล้วก็ web host นะคะซึ่งเป็นเว็บไซต์ สำหรับ ขอเช่าพื้นที่ hosting ฟรีนะคะกดเข้าไปนะคะในเว็บไซต์นะคะจากนั้นนะคะก็กดที่คำว่าเริ่มเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เลื่อนลงไปด้านล่างนะคะไปที่เข้าสู่ระบบ Google นะคะ อ่าแล้วก็ แทรกบัญชีนะคะขึ้นมาอีกบัญชีนะคะอันนี้ครูก็จะใส่ ใส่เป็นบัญชี หกสอง ตั้งชื่อหนาเศร้าพิมพ์ Gmail เข้าไปเลยนะ อ่า at gmail นะคะ กด จากนั้นก็พิมพ์รหัสนะคะ เดี๋ยวขอยืนยันแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อได้ในส่วนของ Gmail นะคะ เรียบร้อยแล้วก็กดดำเนินการได้เลยนะคะ จากนั้นรอสักครู่นะคะ แล้วก็กดคำว่า Start now นะคะ ตั้งชื่อในส่วนของเว็บไซต์ของตัวเองนะคะได้เลย เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่ตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะ จากนั้นนะคะตั้งรหัสผ่านนะคะ ก็รหัสผ่านจะต้องมีตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์นะคะ ยืนยันรหัสนะคะ โอเค จากนั้นก็ หนูจะต้องจำรหัสตรงนี้ให้ได้นะคะ ว่าหนูได้ตั้งรหัสอะไรเอาไว้นะคะ ถ้าจำไม่ได้ให้ทำการจดเก็บไว้นะคะ เพราะว่า เวลาจะเข้ากลับมาใช้งานหรือว่าเข้ามาดูเว็บไซต์หรือมาแก้ไขเว็บไซต์ ถ้าหนูจำรหัสไม่ได้ หนูก็จะไม่สามารถเข้าเว็บไซต์ของหนูได้นะคะ รอสักครู่นะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาพอสมควรนะคะ เมื่อ ได้แล้วก็นะคะให้กดที่คำว่า select ที่ upload site นะคะ จากนั้นก็จะเปิดในส่วนของ อ่าหน้าต่างสำหรับอัปโหลดนะคะ งานให้กดคำว่า public underscore html นะคะ ในส่วนของชื่อโฟลเดอร์ตรงนี้ห้ามเปลี่ยนโดยเด็ดขาดนะคะ จากนั้นให้ทำการ ไปเลือกในส่วนของโฟลเดอร์งานตัวเองนะคะที่ host นะคะ แล้วไปที่ ไดรฟ์ C XAMPP แล้วก็ host ดอกหลักนั้นก็มาที่ชื่อโฟลเดอร์งานของตัวเองนะคะ กดไปเข้าไปในโฟลเดอร์งาน จากนั้นกด Windows ลูกศรด้านซ้ายนะคะ แล้วก็เลือกอในส่วนของ อในส่วนของเว็บนะคะ พื้นที่เว็บนะคะ กด Windows ลูกศรด้านขวานะคะทำให้เป็นสองหน้าจอนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ให้ทำการ คลุมนะคะ คีย์ลัดก็คือ Control อ่าคลุมที่โฟลเดอร์ของหนูเองนะคะ คีย์ลัดคือ Control A นะคะ คลุมทั้งหมดนะคะ อ่า จากนั้นนะคะอ่ายกเว้นในส่วนของเว็บบอร์ดนะคะ ไม่ต้องคลุมนะ คลุมทั้งหมดนะคะ ยกเว้นเว็บบอร์ดนะคะ จากนั้นให้นักเรียนลากนะคะ เอาไปใส่ค่ะ เมื่อลากเสร็จเรียบร้อยนะคะ เลื่อนลงไปกดคำว่าอัปโหลดค่ะ จากนั้นก็รอจนกว่าจะอัปโหลดเสร็จสิ้นนะคะ เมื่ออัปโหลดเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ ก็ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ให้กลับมาย่ออ่าทำให้เต็มหน้าจอนะคะ แล้วก็มาที่อันนี้ตั้งไว้ก่อนนะคะ ให้นักเรียนมาที่ แท็บเว็บไซต์ด้านหน้านะคะ อันเดิมเลยนะคะ จากนั้นกดไปที่คำว่า manage นะคะ อ่าแล้วก็มาที่คำว่า Tool ค่ะ กดเปิดนะคะ จากนั้นเลือกในส่วนของคำว่า Database นะคะ Manage Manager นะคะ แล้วก็รอนะคะ ให้มันแสดงผลนะคะในส่วนของหน้าหน้า Create นะคะ New Database กดที่ Create New Database นะคะ ตั้งชื่อนะคะ ให้ตั้งชื่อนะคะในที่นี้ครูก็จะตั้งเป็น เว็บนะคะ underscore board นะคะ แล้วก็ คมนะคะ ทั้งตั้งชื่อเหมือนกันนะคะ ทั้งชื่อแล้วก็ username นะคะ password นะคะ ให้หนูตั้งนะคะ ให้ค่ะ ให้เหมือนกับที่หนูตั้งชื่อ ในชื่อของตอนที่สร้างเว็บนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจให้นักเรียน Copy รหัสเอาไว้นะคะ แล้วก็ ไปเปิดในส่วนของ Notepad นะคะ จากนั้นก็วางนะคะ รหัสผ่านนะคะ เปิดตานะคะ แล้วก็คุม Copy แล้วก็ เอารหัสผ่านนะคะ ไปวางใส่นะคะ ใน Notepad เก็บไว้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็กด Create ได้เลยนะคะ รอสักครู่นะคะ มันจะทำการอัปโหลดนะคะ สร้างนะคะ Database ให้นะคะ โอเค เมื่อได้แล้วตรงนี้จะเป็นชื่อนะคะ อของ Database นะคะ ที่ทาง เว็บไซต์กำหนดให้นี่จะเป็น username นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น host นะคะ เราจะต้องเอาในส่วนของข้อมูลตรงนี้เอาไปใส่นะคะ อีกทีหนึ่งเนาะ ให้นักเรียนทำการคลิกที่จุดสามจุดตรงนี้แล้วไปที่คำว่า พี เอช พี MyAdmin ค่ะ เปิดหน้าต่างขึ้นมา มันจะเหมือนกับคล้ายกับ XAMPP นะคะที่หนูได้ร่างเอาไว้นะคะ แต่มันจะเป็นของอ่ามันจะเป็นฐานข้อมูลของเว็บนะคะ host โดยตรงนะคะ ซึ่งเราต้องทำการสร้างนะคะ ฐานข้อมูลในเว็บ host ด้วยเช่นกันนะคะ ก็กดเข้าไปใน Database ที่ทาง เว็บ host นะคะได้สร้างให้นะคะ ก็กดคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นะคะ เมื่อคลิก เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำการ Import ข้อมูลนะคะ เข้ามาใน Database นะคะ โดยการไปที่ Image นะคะ แล้วก็กดที่คำว่า Upload ไฟล์ค่ะ กดกดที่เลือกไฟล์นะคะ จากนั้นมาที่โฟลเดอร์ของตัวเองนะคะ แล้วเลือกเป็น Database นะคะ กด Open ค่ะ จากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่างกดคำว่า Import ค่ะ แล้วก็รอนะคะให้ เว็บทำการประมวลผลนะคะก็จะได้ในส่วนของ ฐานข้อมูลสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ มันก็จะมีเหมือนกับตัวฐานข้อมูลจำลองของ XAMPP นะคะ เมื่อได้ในส่วนของ Database เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กลับมาที่ในส่วนของ Database ตัวนี้นะคะ กดที่ จัดการออกสามารถกลับไปที่ในส่วนของ แท็บ นะคะ ที่ได้อัปโหลดเว็บไซต์เข้าไปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กลับมาที่แท็บเดิมนะคะ จากนั้นก็กดไปที่ config นะคะ เพราะว่า ในส่วนของการ connect นะคะ เชื่อมฐานข้อมูลมันจะอยู่ในนี้นะคะ กดเข้าไปใน connect กดเข้าไปนะคะ กดดับเบิลคลิกนะคะ เข้าไปนะคะที่ connect นะคะ จากนั้นให้นักเรียนทำการแก้นะคะ การแก้ในที่นี้คือ หนึ่งนะคะ Data ชื่อของ Database นะคะ ก็ให้ไปก๊อปชื่อได้เลยนะคะ ในที่นี้ก็คือ name ตัวนี้นะคะ คุมนะคะ Database แล้วก็ วางแทนที่นะคะ Control V วางค่ะ จากนั้น username นะคะ ก็ให้ไป copy ที่ user ตัวนี้นะคะ copy ได้เลยค่ะ แล้วก็นำไปวางใส่แทนที่ root นะคะ ในส่วนของรหัสผ่านตรงนี้นะคะ ก็เป็นรหัสที่หนูได้ตั้งเอาไว้นะคะ ก็ในที่นี้ครูก็ได้ใส่ในโน้ตเอาไว้นะคะ ครูก็ copy นะคะ แล้วก็เอามาวางใส่ใน password ตรงกลางได้เลยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เมื่อใส่ในส่วนของอาการเชื่อมโยงนะคะ Database เรียบร้อยแล้วกด Save นะคะ พร้อมกับออกเลยก็ได้นะคะ อ่ะจากนั้นนะคะก็ลอง อากดเปิดเว็บไซต์ดูนะคะ วิธีการเปิดอัพให้ refresh หน้าหนึ่งครั้งนิดนึงนะคะ อ่าแล้วก็กดที่สีส้มตรงนี้นะคะอ่ากดคลิกหนึ่งครั้งนะคะ มันก็จะมายังหน้าเว็บไซต์ของหนูนะคะ ที่หนูได้อัปโหลดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าลองกดเข้าไปในเว็บบอร์ดนะคะ อ่าลองทดสอบนะคะ ก็ครูจะทำการล็อกอินนะคะ เข้าใช้นะคะ ซึ่งครูมีชื่อของครูอยู่แล้วนะคะ ก็ อ่าตรงนี้ ไม่สนแล้วกันนะคะ กดบันเซฟไว้นะคะ อันนี้ครูขอ อ่าใช้ถูกต้องนะคะ อ่ะ จากนั้นนะคะมันก็จะมาเข้าในส่วนของหน้านะคะ กระทู้ทันทีนะคะ ก็โอเคถูกต้องครบถ้วนนะคะ ก็สร้างก็สามารถกดสร้างได้ไม่ error นะคะกลับได้นะคะ สมัครสมาชิกอออกล็อกเอาออกนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ วิธีการดูนะคะว่า ฐาน ว่ารหัสผ่านของหนูหรือว่าชื่อมี อะไรบ้างให้มาที่ Member ตัวนี้นะคะ จากนั้นมันจะมีรายละเอียดนะคะของการสมัครสมาชิกนะคะ ซึ่งรหัสผ่านตรงนี้ มันจะ ไม่เป็นรหัสที่หนูตั้งนะคะ มันจะแปลงให้นะคะ เราจะต้องจำรหัสตรงนี้เองนะคะ หลังจากนี้นะคะเมื่อหนูได้นะคะ ในส่วนของเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วให้หนูอะค่ะ Copy link นะคะ ยู อาร์ แอล ด้านบนตรงนี้นะคะนำส่งครูใน Classroom เดี๋ยวครูจะสร้าง Classroom ไว้ให้นะคะ เพื่อส่งงานนะคะ โอเค ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ